ขยับ
เดี๋ยว เดี๋ยวใครเตะกอล์ฟมา เขามี
ไม่รู้
ตีกอล์ฟ
ไอ้นี่อ่ะ
ไม่รู้สายเข้าตา
ดีดดิ้นนักนะมึง
ใครเตะโคกเนี่ย
เชิญทางนี้ดีกว่าครับเชิญทางนี้ดีกว่า เชิญทางนี้ดีกว่านะครับ
แหมไหมนั้นกินป๊อกกี้ด้วยนะ
เชิญนั่งนะฮะ อันนี้คงจะเป็นคุณปุ๊ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นคนนี้คือคุณปุ๊ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งสำคัญสำหรับเรื่องนี้มากเป็นพระเอกหน้าหยกเลยนะครับ
ค่ะ
คุณไม่ใช่หนูนะ คุณแดงไบเล่ครับตบมือด้วยครับ
ตายนี่เมื่อกี้เป็นไข้จับสันนะ
กางเกงหลุดตูดด้วยนะฮะ เชิญครับคุณแดงใช่ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
นะครับครับเอาละครับเราก็ได้รับเกียรติจากสองท่านมาแล้วนะครับ
แดง
แอนทำงี้ไม่ถูกนะคะ
ค่ะ
คนไหนแดงคนไหนปุ๊คะ
เออ ผมแดงครับ
ไม
พิธีก่รไม่เห็นสักเส้นเลย
ไม่แดง
สงบนิดนึงครับสงบสักนิดนึงนะผมถามอีกครั้งนะฮะคนไหนแดงครับ
เฮ้ย แดงตรงไหนวะ
เออผมแดงครับ
แดงตรงไหนอะ
ผม
แดงตรงไหน
ก็ไม่เข้าใจเขานะครับเพราะว่า
มัน
เฮ้ยอย่ามั่วดิ
มีแบบ งอกปะปลายนะ
คุณคงเข้าใจผิดอะไรนิดนึงนะครับว่าคุณผมดำนะไม่ได้แดงเลยนะครับ ใครปุ๊ครับ
ผมปุ๊
แกรู้นี่พี่เปิ้ล
นี่ คุณมันผมปูตรงไหน
มันปูตรงไหน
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 อยากรู้ลองดูดิ ปุ๊ ปุ๊ ปุ๊ปุ๊ปุ๊ ปุ๊ปุ๊ปุ๊ ปุ๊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 
พี่เปิ้ลครับ
อะไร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 
เดี๋ยวนี้ศาสตร์ตลกเขาเล่นกันวิธีนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ขอลองมั่งได้ไหม
ลองอะไร
ลองปุ๊ นะครับนะครับ โทษนะครับขอโทษนะครับ
5 4โอ๊ย
ทำไมไม่ปุ๊
โดนสิว
เอาละครับในเมื่อเราได้รับเชิญได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญดีๆแบบนี้แล้วเราถามกันเลยดีกว่านะฮะว่าทำไม ตอนม.5 ไปโดนเขาลุมกระทืบมา
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมฮะ
เกิดจะออกขึ้นมาเลยเหรอ
ก็
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
ทำไม
เพราะว่าเขาหมั่นไส้ผมฮะ
ช่วงนั้น เขาหมั่นไส้ที่หน้าตาทุเรศกว่านั่นเอง
ตายถ้าเขาทุเรศแกนะอุบาทเลยนะ
ได้ทีเลยนะ
คนเรามันต้องเข้าใจเรื่องราวไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจะมาทำอะไรที่มันเกกมะเรกเกเรคนอื่นเขาเดือดร้อนอาจจะโกนหัวประท้วงอาจารย์อย่างเงี้ยทำถูกไหม
ได้ทีเลยนะก๊อฟ
เฮ้ยอะไรมีแถมเจลด้วยเหรอ อะไรเนี่ย
ทำไร อะไร
โอ้
ทำไมต้องโกนหัวประท้วงอาจารย์
ก็เพราะว่า อาจารย์ให้ตัดผม
อ๋ออาจารย์ให้ตัดผมไม่ยอม
แล้วตอนนั้นอะไรนะ เอริกคันตาน่ากำลังฮิต
แล้วทำไมอ่ะรู้แล้วแล้วทำไมอ่ะชอบไปเมาเหล้าแถวห้วยขวางแล้วโดน
มันเรื่องฉัน
ก๊อฟใจเย็น
แต่ผม
แดงไบเล่มาสับสน
ทำไมถึงแดงไบเล่
จริงไหมแอน
ค่ะ อ่ะ ทำไปสิอะไรก็ไม่น่าเกลียดหรอก
คือจริงๆแล้วเนี่ย ฮะชื่อจริงๆของผมเนี่ยคือ ติ๊ก เจษฎาภรณ์ผลดี
ครับ
ในหนัง2499 อันธพาลครองเมือง
มันเป็นผลดีเหรอที่เราไปเล่นอะไรอย่างนั้น
ไม่ใช่สกุล
เป็นนามสกุล
นามสกุล
แล้วก็รับบทเป็นแดงไบเล่
อ๋อ
แดงเนี่ยเป็นชื่อครับแต่ว่าไอ้แดงไอ้คำว่าไบเล่เนี่ยคือซอยไบเล่
อ้าวคุณแดงผ่านไปคุณปุ๊
เอาคุณปุ๊
ระเบิดขวดทำไมถึงปุ๊ระเบิดขวด
ตอนนั้นไปดูคอนเสิร์ตปุ๊อัญชลี
แล้วมันยังไงระเบิดขวด
แล้ว
มันยังไงระเบิดขวดมายังไงครับ
คนแน่นเหยียบเท้าเลยปาระเบิดขวด
เลยได้ชื่อว่า
ตุ๊ดระเบิดขวด
เอ้าไม่ใช่ปุ๊เหรอครับ
ก็ปุ๊ไงใครบอกอะไรเหรอ
พิธีกรฮะ
เอาละครับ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 
อะไรอ่ะ
มีเรื่องอยากจะถามค่ะ
นั่นมัน
คือ ดิฉันมานั่งทำเบื้ออะไรตรงนี้
ติ๊ก
ถามว่า ทำไม การเป็นนักเลงเนี่ย เขาตรงว่าแดงไบเล่เนี่ยไม่ยิงคนข้างหลัง
อ้าว อันนี้พี่แดงไบเล่ไม่ยิงคนข้างหลังผมมีคำตอบให้
หรือว่ามันเป็นคติ เขาเรียกคตินักเลงหรือเปล่า
ทำไมฮะไม่ยิงข้างหลัง
คือมันไอ้นี่ไงครับ
ไปไหน
มันจะมองไม่ค่อยถนัด
ไหนลอง
ไม่ถนัดยังไงครับ
แล้วถือปืนก็ไม่ถนัดอีก
อันไหน
อย่าง
เช่นฮะ
สมมุติว่า
จะยิง
ผมจะยิง คนนี้
ก๊อฟฮะ
ก๊อฟอะไร
ก๊อฟทอรัต
ก๊อฟหันหลังนี่
ก๊อฟทอรัต แต่ว่าถ้าเราจะยิงข้างหลัง เราก็ต้องยิงอย่างนี้ แล้วมันจะมองยังไง
ไหนลองยิงสิ
จับปืนก็จับไม่ถนัด
ยิง
แล้วก็ต้องเอ้ย
แหม แผลยาวใช่ไหมแผลยาวใช่ไหม
โอ้โห ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอตบมือต้อนรับพี่แดงไบเล่ของเราหน่อยครับ สวัสดีพี่สวัสดีพี่สวัสดีพี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหคนหลังดูดีคนหน้าดูไม่ได้เลยนะพี่
คนหน้ามันจะดูได้ไงมันก็เละดิ
มาสองคน
นี่ มันมีกันสองคนแล้วคนไหนแดงไบเล่ล่ะคะ
ฉันว่ามันต้องเป็นไอ้ตัวดำๆหน้าเหี้ยมๆ
ไอ้นี่นะ
แดงไบเล่
งั้น
แน่นอน
ถ้าใช่จะอยู่เฉยทำไมเราไปจับ
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อะไร
แกมีอะไรไม่ต้องพูดทั้งนั้นเก็บไว้ในใจก่อน ไปคุยกันที่โรงพัก
อะไรไปคุย
แดงไบเล่มานี่แกแดงไบเล่มานี่
ใจเย็นๆครับ คุยกันที่นี่ก็ได้นี่ครับ
คุณครับ คุณนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวให้ฉันจัดการกับไอ้แดงไบเล่เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับเอาเบอร์โทรศัพท์กลับมาให้นะจ๊ะ
เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวครับผมทำผิดอะไรเหรอครับ
ไม่ได้จับคุณค่ะคุณไม่ได้ทำอะไรเลยคุณหล่อจะตาย นะ ไอ้แดงไบเล่นี่ต่างหากล่ะที่มันทำเดี๋ยวฉันจะจับมัน
จะจับไอ้แดงไบเล่
ใช่
ก็ไปจับมันสิ
จับนี่ไงก็แดงไบเล่ฉันจับแกอยู่นี่ไง
ฉันไม่ใช่
แกเป็นใคร
ฉันคือแหลมสิง
แกไม่ใช่แดงไบเล่แล้วใครเป็นแดงไบเล่
นี่ไงแดงไบเล่
ไม่จริง ไม่จริง คุณหลอกดาว ไม่จริง ไอ้คนเลวแกหลอกฉัน แล้วทำไมฉันไม่ใช่แชมเปญเอ็กนะฉันจะได้กอดกับแดงไบเล่
เจ๊เดี๋ยว เจ๊เป็นแชมเปญอะไรไม่ได้เป็นได้แค่เที่ยงชุนเท่านั้นแหละพอแล้ว จะมาเป็นแชมเปญ
พี่โทษครับ
มาแล้ว
เมียผม เมาไปนิดนึงครับขออภัยฮะ
ไม่ใช่เมียน้อง
น้องสาว
ผมคือใคร
เดี๋ยว พี่พาน้องพี่ที่เมาไปห้องน้ำก่อนนะครับ
เฮ้ยใครมาเก็บของกินวะเนี่ย
หัวหน้าคะยังไม่ได้ให้เบอร์เขาเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการ
ขอเบอร์เขาได้ไหมคะ
ได้เอาเบอร์ผมไปก่อนแล้วกันนะครับ
แกหลอกฉันไอ้คนเลว
มาฟังเพลงกันต่อนะครับฟังเพลงกันต่อ
ไอ้นี่มันมาจากพื้นนี่
อะไร
แกเป็นใครอ่ะ
ไอ้น้อง ไม่ทักทายกันเลยไม่ทักเฮียเลยวันนี้
โอ้ทำไมจะจำไม่ได้สวัสดีครับเฮียหมา
เขาเล่นทักกันตรงๆเลยเหรอ
นี่ ไอ้แดง วันนี้เองพูดให้สุภาพหน่อยก็ได้ ฮะ พูดจาให้มันสุภาพดีกว่า
โอ้ยได้เลยครับสวัสดีครับเฮียสุนัข
ค่อยน่าฟังหน่อย
คนอะไร
พูดจาเนี่ยมันต้องให้มันสุภาพกว่านี้โอ้
แกทำตามเลย โชคดีนะที่ฉันไม่มีโต๊ะไม่งั้นฉันทำไปแล้ว อ๋อ ทำไมเฮียชื่อหมาหน้าตาก็ไม่เห็นเหมือนหมา
เฮ้ย พูดจาแบบนี้กับเฮียเหรอ หาว่าเฮียเป็นหมาเหรอ
ผมไม่ได้หา
เฮ้ยพูดงี้ได้ไง ไปเอามาจากไหนว่าเฮียเหมือนหมา
ก็เฮียไม่เหมือนก็ไม่เหมือนดิ
เฮ้ย
เครื่องมือหากินผม
เอาละ
ไม่ใช่ยางรถยนต์ สวัสดีพี่แดง
สวัสดีครับ
ผมว่าสวัสดีพี่
อ๋อครับ
สวัสดีให้ไอ้ดำไอ้แหลม
กองไว้ตรงนั้นแล้วตีนเขี่ยๆไปด้วยเกะกะ
พี่แดงไม่ได้พาแฟนมาด้วยเหรอพี่
โอ้ยก็กะจะพามาเหมือนกันแต่ไม่รู้ ลืมทิ้งไว้ไหน
พี่ไอ้ลืมทิ้งนี่แฟนหรือโทรศัพท์มือถือพี่
เอ้ย เอางี้เอาหนาเอานะ ไหนๆวันนี้พวกเราก็จะมาสนุกกันแล้วนี่
อ๋อได้
งั้นเรามาสนุกกันดีกว่า
อ๋อสนุกแล้วใช่ไหมพี่
ขอเพลง
ขอเพลงหน่อย
ได้ มาดิ้นกันให้เต็มที่
Well, she was just 17, and you know what I mean. And before too long, I fell in love with her. I never danced with another. Well, I saw her standing there. When said I saw her standing there. Well, said I saw her standing there. อย่ายิงปืนเลยนะ
พี่แดง
เฮ้ย
พี่แดง
เฮ้ย
พี่แดง
เฮ้ย
โหเป็นไง
เฮ้ย จะหยุดไม่หยุดไม่หยุดใช่ไหม จะหยุดไม่หยุดจะหยุดไม่หยุด
โอ้โห ไอ้แดง
เฮ้ย ไอ้ปู
เฮ้ย ไอ้ดำดำดำ
ไอ้
ยายวรภาวรภา
เฮียหมาเป็นไงบ้างอะ
เขาสโลอยู่
กูเป็นใคร
พี่แดง
ดีมันไม่บอกว่าดูดซ่วมพลแกเป็นพล
เดี๋ยวไปแจ้งตำรวจดีกว่าถ้าทางจะมีเรื่อง
พี่แดง พี่แดงช่วยวรภาด้วย พี่แดง
เอาไงวะ
เฮ้ยปู
อะไรของ
อะไร
ที่จริงเรากับนายเป็นเพื่อนกันนี่หว่า
ใครบอกเป็นเพื่อน
ทำไมนายเราต้องจับแฟนเราเป็นตัวประกันด้วย
ไอ้ พูดอย่างนี้มันหยามกันนี่หว่าฮะ ปีไปเลยดีไหมฮะ แต่ไงก็ตามแต่ ก็แล้วแต่ปุ๊เขา
พี่แดง
เฮ้ยเดี๋ยว มันหยามเราตรงไหนวะ มันพูดดี
ง่ายง่ายๆหยามตรงไหน
ๆหยามตรงไหน
หยามก็ตรงมาบนคลองไง
ไม่ใช่อย่ามาตรงนี้เลยใต้ไปเป็นมาเลเซีย
โอ้โหยิงกันบนแผนที่เลยนะ
พี่แดงช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอางี้
นี่เดี๋ยววรภานี่เธอเป็นไร เป็นเมียเราต้องอดทน
อีกแล้ว
นี่พูดมาทั้งเรื่องแล้ว
พี่แดงพูดอยู่ได้ว่าเป็นเมียพี่แดงต้องอดทนวันนั้นหนูปวดท้องฉี่พี่แดงก็ให้หนูอดทนตอนนี้หนูเป็นนิ่วแล้ว
เอาหน้าเอาหน้า
อดทน
เอาละ รำคาญ
ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮียรำคาญเต็มแกแล้ว
ทำไมพี่
เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของเฮียเอง วรภาตอนแรกนึกว่าเธอจะสวย แต่พอพบกับเธอจริงๆคาดว่าจะมาขี้มาเยี่ยววันนี้ได้ ส่งคืนให้แกไปเถอะ แดงแกเอาคนของแกคืนไปได้แล้ว พอแล้วพอแล้ว
แต่ยังไงก็แล้วแต่พี่ปุ๊
พี่ทำไมบอกหนูไม่สวยอย่างหนูเนี่ยสวยใสแบบไร้สติ
เอางี้ดีกว่าแดงฉันขี้เกียจทะเลาะกับแกว่ะเอางี้นะฉันว่าฉันคืนแฟนแก จะดิ้งทำไมจะดิ้งทำไม นี่ ฉันเอาแฟนแกคืนไปเลยดีกว่าไป
เฮ้ย
เฮ้ยปุ๊ นายไม่รู้อะไรวรภามีประโยชน์จะตายที่เรา มีเงินใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเพราะวรภาแหละหาเลี้ยงครอบครัว
อย่าบอกเขา
ถ้านายไม่เชื่อ ลองฟังเพลงดูสิ
ยอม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 เป็นข้าวมันไก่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 เธอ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 ให้เจ็บใจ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  เธอเธอยอมเป็นยอมเป็นยอมเป็นข้าวมันไก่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 ปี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 ให้ปีจะใจใหญ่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 
เฮ้ยแมน
พี่
เฮ้ยงานนี้ กินระเบิดมันเลยดีกว่า
เฮ้ย
พี่อย่าทะเลาะกัน
พี่ทำไมไม่เห็นมีเสียงระเบิดเหมือนปืนเขาเลย
พี่อย่าทะเลาะกัน
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
ถูก
เฮ้ยไม่ต้องพูดมากเว้ยเฮ้ย ลุยไปเลยแล้วแต่ปุ๊ เรามี ลูกจ๊อกลูกจ๊อกมาลูกจ๊อก
โอ้โหโหดเหี้ยมนี่หน้าตา
อย่าค่ะ อย่าค่ะ
เฮ้ย
อย่าค่ะ
เมื่อเหล่าอันธพาลเข้าตะลุมบอลความโกลาหลก็เกิดขึ้น แต่แล้วนักแสดงประกอบก็เจอศอกคุณติ๊กเจษฎาภรณ์เข้าไปเต็มๆเลยนี่ เลือดงี้โอ้โหยกระฉูดอุ้ยหวาดเสียว
เอ้า
ขอไปครับขอไปเทคครับเทคไปดูหน่อยครับไปดูหน่อยครับ
โอ้ย เอานี่ไม่โดนแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
เอาไปช่วยหน่อยครับไปช่วยหน่อยครับ
โอ้โห
ยอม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 
ทำไมเลือดหวานนี้
แต่ในที่สุดคุณติ๊กก็รู้ว่ามันเป็นน้ำแดงปะโถหักหลังไม่สำเร็จเลยจำไว้เชียวแดงไบเล่
ไม่ให้นั่นได้ไงดูสิเนี่ย แดงไบเล่
ต่อไปกับคุณติ๊กเลยนะครับ เล่นเอานิ้วมาชิมอย่างนี้เลยก็รู้หมดสิ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาอะเล่นหนังบู
อ๋อที่แท้นายแดงเฮลซ์บลูบอยเฮ้ยใช่ไหม
แล้วพอดีน้ำแดงกับนมที่ผสมกัน
ใช่นะคะไม่ต้องชิมแล้วนะคะ เพราะว่าเอามือไปจุ่มมันแล้วนะคะ จริง ๆ แล้วเราจะหลอกว่าอันนี้เป็นเลือดจริง แต่เผอิญว่าเรามาเล่นกับเซียนซะแล้ว
เซียน
ก็เลยอดเลย
คุณติ๊กปุ๊บชิมรู้เลย
ชิมเลย
ความแตกเลยช่วยไม่ได้
เดี๋ยว
ช่วยไม่ได้
แต่หนูไม่เชื่อค่ะ
ลองดูสิฮะ
ใช่จริง ๆ ด้วย
เมื่อกี้ดูหน้าแกมันลอยๆอย่าง
เหมือนผีญี่ปุ่นเลยเนี่ยดูดิ มองข้างนอกนะเห็นแต่หน้าไม่เห็นตัวเลย
ก็บอกแล้วว่าสวยใสและสติ
ถามคุณติ๊กหน่อยว่าวันนี้เนี่ยมายุทธการขยับเหงือกได้ตั้งใจไว้อะไรไว้บ้างไหมคะ
ตอนแรกผมก็คิดเลย เอ๊ะเขาจะหลอกอะไรผมหรือเปล่า
แต่แล้วก็มาหลอกแบบตื้นๆงั้นให้เอาคืนงั้นให้เอาคืน
เอาคืนก่อนเอาคืนเราดื่มฉลองกันนิดนึงก่อนไหมฮะ
ไม่โดน
ว่าคนดีผีคุ้ม
เราจะให้คุณติ๊กเอาคืนนะ
เอานี่เลยสองคนเลยพวกเราลุงติ๊กติ๊กเอาคืนสองคนวันละบ้าไปเลยเอาไปเลยได้เลยครับ
เป็นคู่อริผม
คู่อริ
เฮียหมา
เฮียหมา
พอดีในเรื่องเนี่ยนางเอกสวย
ครับนางเอกสวย
แต่นางเอกไม่สวยเลยฮะไม่ถูกใจผม
ไม่ถูกใจ ดื่มฉลองกับเฮียหมานิดนึงก่อนกับเฮียหมานะฮะดื่มฉลองกันนิดนึงก่อน
แต่ไม่กิ๊ก ที่จริงผมอยากได้ปุ๊บ
สงสารน้องมากเล
เอาคืนนะคะเราจะเอาคืนกันที่โฟโมสเลยนะคะสนับสนุนโดยโฟโมสค่ะ
น้องแชมเปญ ก็ มาโยกมาโยกถ่วงน้ำหนัก
ใช่มาโยกยังอยู่ค่ะ
ใครหนักกว่ากันก็โดนด้านนั้นไปให้ติ๊กเป็นคนดึง
โอ้ครับ
ข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมดึงข้างหนึ่งนะครับ
ได้เลย
เราคอยเชียร์กันนะว่า
นับ1 ถึง 3นะครับ
นี่ ดึงอย่าดึงตัวเข้ามานะคะดึงเก้าอี้นะคะ
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
พวกเรานับนะฮะ1 ถึง 3นะครับ
1 2ไปพวกเราไปพวกเราหนีหนีหนีอย่าไปอยู่ครับ
ดึงปุ๊บหล่นเลย
เกือบ 100 กิโล
ประมาณ2 ตันได้อะ พี่แหม่มแน่จริงมานั่งกัน เขาไม่เลือกฉันเขาไม่ได้เลือกฉันอย่า
วันหน้าวันหลัง
ไม่
นักเลงนักเลง
แดงไวเล่กลัว
นักเลงนักเลง
ตุ๊กแก นักเลงเลย
เฮ้ยถอยถอยถอยว่าเป็นนักเลงที่ไหน
เนี่ยโอกาสนี้ นักเลงนักเลงนักเลง
ตอนแรกเป็นแมนเป็นแมนเป็นแมน
เป็นแม่ได้แล้วมีโอกาสมีโอกาส
เป็นไงคะ
นี่เจอตุ๊กแกแต๋วออกเลยจ้ะ แต๋วต้องออก
ไม่เขาตกใจจริงๆแล้วกลัวไหมคะติ๊ก
โหยสัตว์พวกประเภทเลื้อยคลาน
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิด
นิดหน่อยจิ้งจก
นิดหน่อย
หน่อย
ตุ๊กแกไม่
มีคนก็ฝากถามมาบอกว่าคุณแดงคิดยังไง ที่มีคนเอาเรื่องของคุณแดงไปทำภาพยนตร์
ไม่นี่เขาชื่อติ๊กนี่เขาชื่อติ๊ก
เขาชื่อติ๊ก
ไม่
เขาเล่นเป็นแดง
ก็อยากรู้ว่าคิดยังไงเอาเรื่องของเขามาทำภาพยนตร์
เฮ้ยโป๊ะเฮ้ย
เขาเล่น
เราเตือนนายด้วยความหวังดีนะ
ไม่ก็
เอาเลยเพื่อน
มา acting ทำไม acting ทำไม
แล้วถามทำไม
เดี๋ยววันนี้
จิ้งจกยังร้องกรี๊ดทำไม acting ทำไม acting
วันนี้เดี๋ยวเขาเป็นแขกรับ
ตีเขาก็เจ็บ
ให้ตี
เชิญวันนี้ขอบคุณเลยดีกว่านะ
อ๋อเหรอ
ว่าขอบคุณคุณติ๊กนะคะแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณคุณติ๊กนะครับ เจษฎาภรณ์ตบมือตบมือก่อนตบมือก่อน